สวัสดีค่ะ ผิวพรรณที่ดีเริ่มต้นจากการใช้เวชสำอางที่ดีนะคะ และวันนี้จันเจ้าเล่าข่าวดี จันเจ้าเล่าข่าวสุขภาพค่ะ มีเรื่องดีๆ ข่าวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันเช่นเคยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพผิวภายนอก เรื่องของสุขภาพผิวใบหน้านั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะจันเจ้าจะมีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันนะคะ จากแขกรับเชิญในรายการนะคะว่าเขาได้ใช้เวชสำอางตัวไหนทำให้เขารู้สึกดีกับพี่เขาค่ะ วันนี้เรียนเชิญด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
พี่เจี๊ยบพิมพ์สิรินะคะ
ค่ะน้องจันเจ้าค่ะ
พี่เจี๊ยบพิมพ์สิริลิ้มรสโอชะนะคะ
ค่ะ
ยินดีค่ะวันนี้ที่พี่เจี๊ยบเป็นเกียรติให้มา ให้ข้อมูลดีๆ ได้ค่ะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยพี่เจี๊ยบเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของผิวหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนพี่เจี๊ยบลองบอกคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยพี่เจี๊ยบมีผิวหน้าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วมาบัดนี้พี่เจี๊ยบได้พบกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่ทำให้พี่เจี๊ยบรู้สึกดีขึ้นมากๆนะคะ
ค่ะก็เมื่อก่อนผิวหน้าก็จะหยาบหน่อยนะคะแล้วก็มีฝ้าตรงเนี่ยค่ะตรงแก้มๆเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เราก็เลยทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Happy MPM ตัวที่เป็นเวชสำอางนะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากเลยเพราะมีสารตั้งต้นที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
มีที่ใช้อยู่มีสามตัวนะคะ
ตัวไหนบ้างคะพี่เจี๊ยบ
ตัวแรกเป็นดีฟนะคะดีฟนี่ช่วย
อ๋อ
ค่ะช่วยในการป้องกันริ้วรอย
โอ
เนอะ
้
เออใช่แล้วก็ตัวที่สองนี่
ค่ะ
คุณคุณคงรู้จักการทำโบท็อกเนาะอันเนี้ย
อืม
ที่ไปทำตามคลินิกต่างๆเนี่ยจะใช้เงินเยอะมากแพงมากนะคะแต่ตัวนี้แทนได้เลยทดแทนเหมือนเราทำโบท็อกเองที่บ้านเพราะว่าเวลาทาไปเนี่ยมันจะมียิบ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 เหมือนเขากำลังทำงานอยู่อะนะคะ
อื มใช่ค่ะ โอ้ อ๋อเหรอคะ
เป็นสารตั้งต้นจากต่างประเทศที่ ผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังๆเนี่ยใช้กันอยู่ 3-4แบรนด์ในที่นำเข้าใน
อื ม ค่ะ
มาในประเทศไทยตัวผลิตภัณฑ์ของเราก็ใช้ตัวนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวที่สามอันนี้ใช้ก็คือ ตอนเช้านะคะก่อนแต่งหน้าเราจะใช้ตัวดีฟตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ ดีฟใช้ตอนเช้านะคะ
ใช่ค่ะใช้สองตัวนี้ก็ใช้เช้าเลยค่ะเช้าเย็น
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเซรั่มหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็น deep cream ค่ะเป็นเซรั่มก็ที่เขาเรียกว่าเซรั่มก็ได้
เป็นดีฟครีมเหรอคะ อ
ค่ะค่ะ
๋อ
มันช่วยบำรุงลึกขจัดริ้วรอยส่วนเกินนะ
อ๋อให้
ไอค่ะ
เหมือนที่จันเจ้ามีฝ้าแล้วก็หน้าแห้งกร้านแบบนี้เนี่ยปัญหาเหล่านี้จะช่วยดูแลได้ไหมคะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วมีตัวอื่นด้วยไหมคะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้จะใช้เช้าเย็นนะคะ
เช้ากับเย็นนะคะ
หมายถึงว่าพอเราล้างหน้าทำความสะอาดหน้าเสร็จ
ค่ะ
เราก็ทาตัวนี้ก็หยดหยดแค่นิดเดียวค่ะแค่ประมาณเม็ดถั่วเขียวเนี่ยแล้วก็แต้มที่ใบหน้านะคะทั้งสี่จุดแล้วก็เกลี่ยเกลี่ย พยายามเกลี่ยออกนะคะ ไม่ต้องเกลี่ยเข้าเพราะว่าจะทำให้ผิวหน้ามีริ้วรอยนะคะ
เกลี่ยขึ้น ค่ะ
เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเราก็รองพื้น
ลงพื้นไปเลย
ทาแป้งได้ปกติเลย
อ๋อค่ะแล้วหลังจากนั้นมีตัวอื่นช่วยด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้สองตัวทากลางวันแต่ก่อนนอนเราจะมีมาร์กตัวนึงนี่มาร์กตัวนี้ก็พิเศษมากคือมาร์กทั่วไปนี่เวลาเรามาร์กหน้านี่เราจะต้องล้างออกใช่ไหมคะแต่มาร์กของเราไม่ต้องล้างออกค่ะ
อืม ค่ะ อื
เราก็ใช้นิดเดียวเหมือนกันแล้วก็แต้มแต้มแล้วก็ทาเกลี่ยไปทั่วไปหน้าแล้วนอนได้เลยค่ะตื่นเช้าขึ้นมาเราค่อยล้างหน้าออก
ม อ๋อ อ๋อมาร์กเสร็จแล้วนอนได้เลยตื่นเช้ามาล้างหน้ารู้สึกเป็นยังไงคะหลังจากตอนตื่นเช้ามาเนี่ยเรามาร์ก
จะทำ นอนได้เลยค่ะ โอ้โหแบบหน้าแบบพอเราล้างออกนี่หน้าแบบจะนิ่มมากต้องลองใช้แล้วลองจับหน้าตัวเองดู
โอ
จากผลิตภัณฑ์อื่นที่แบบเราใช้แล้วมันไม่เหมือนกันนะคะ
้ อืม
พอเราใช้สามตัวนี้แบบติดใจ ลูกค้าก็ชอบมากเลยค่ะต้องกลับมาสั่งซื้อเราอีก
อ๋อ ค่ะแล้ว
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของ
แสดง
Happy MPM
ค่ะ
เกี่ยวกับผิวพรรณโดยตรงเลย
ค่ะก็ถือว่าเป็นเครื่องสำอางที่ประทินใบหน้าผิวหน้าของเราที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระรอยด่างดำหรือรอยแห้งกร้านอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
สามขวดนี้พี่เจี๊ยบบอกว่าใช้ได้เลยเช้าเย็นแล้วก็ตบก่อนนอนแล้วตื่นเช้ามาหน้าเราจะจับได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยจะเปลี่ยนขึ้นไป นะคะเพราะว่าเป็น เครื่องสำอางสารจาก
สารจากธรรมชาติเวชเป็นเวชสำอาง
เวชสำอางที่สาร่สกัดจากธรรมชาติ
ใช ใช่ค่ะแล้วมีใบการันตีด้วยนะคะทั้ง 3ตัวเลย
อืม ค่ะ
เพราะการการันตีผลิตภัณฑ์พวกเครื่องสำอางนี่จะต้องใช้เงินเยอะมากแต่ว่าบริษัทเราก็ลงทุนที่ไปให้
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบแล้วก็มีใบการันตีเพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสุดยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากเราใช้ดีผิวหน้าเราสวยแล้วดูอ่อนกว่าวัยด้วยแถมยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
มีเรื่องของการตลาดที่มารองรับเราด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะที่ให้เราทำเป็นแบบว่า